ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนวันนี้พาทุกท่านมาชม พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 36 ตารางวา มี 2 โฉนดรวมกันนะครับ ตรงนี้แปลงนี้ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ประมาณ 87 เมตร นะครับ และก็ลึกยาวลงไป ประมาณ 100 เมตรนะครับ เพราะว่าเป็น 2 โฉนดรวมกัน นี่เลยนะฮะ ตรงนี้แปลงที่ติดถนนคอนกรีต นะฮะกว้างประมาณ 87 เมตร นะฮะแปลงบนเนี้ย3 ไร่ 1 งาน 70 ตารางวานะครับ ธนาจะยืนอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ เดินมาด้านนี้นะครับ ถนนนี้จะเป็นถนนตัวยูนะครับ เข้าออกเส้นหลักได้นะครับ ซึ่งเส้นหลักจะเป็นเส้นทางลัดระหว่าง ถนนหมายเลข 3079 ไปยังนิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ไปทำงานในบริษัทนะฮะมีหลายโรงงานนะครับในนิคม 304 แปลงท้ายตรงนี้นะครับ3 ไร่ 66 ตารางวา นะฮะ ฝั่งนี้จะติดคลองนะฮะฝั่งนี้ติดคลอง เขาเรียกว่าคลองโสมนะครับ ติดคลองประมาณ 88 เมตร ซึ่งรวมแล้ว 6 ไร่ 2 งาน 36 ตารางวา นะฮะภายในแปลงนี้จะมีบ่อนะครับนี่ 1 แล้วก็บ่ออยู่ตรงนี้อีก 1 ลูกนะครับ ตรงนี้เป็นลำรางนะฮะลำรางผ่ากลางระหว่าง2แปลงเลยนะฮะ ลำรางนี้ออก ปลายลำรางนี้จะมาบรรจบกับคลองโสมนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ขายราคาไร่ละ1 ล้านนะครับ ตอนนี้ขายราคาไร่ละ1 ล้านนะครับ เนี่ยครับรูปแปลงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูสภาพแวดล้อมกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะพัฒนาเป็นโครงการบ้านจัดสรร ขายให้กับพี่น้องในนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีนะครับ ทำเป็นบ้านสวนริมน้ำ นะครับรีสอร์ทเป็นสวนอาหารก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นหลักนะฮะในการลัดไปยัง นิคมอุตสาหกรรม 304 นะฮะ ไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม นะครับช่วงเวลาทำงาน เช้าและก็ช่วงเวลาเลิกงานเย็นเนี่ยนะครับ ตรงนี้การจราจรจะหนาแน่นมากนะครับ มี พนักงานนะครับใช้เส้นทางนี้ในการเดินทาง จากตรงนี้ออกไปถนนสี่เลนนะครับ ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร และก็จากตรงนี้ เข้าไปยังนิคมอุตสาหกรรมท้าย ด้านท้ายนะครับ ประมาณ 800 เมตรเท่านั้นนะครับเป็นทางคอนกรีตนะครับเข้าไป ไฟฟ้าน้ำประปามีนะครับ แปลงนี้ ฝั่งตรงข้ามคลองนะครับ ก็ เราจะเห็นว่ามีการพัฒนาเป็นบ้านสวนรีสอร์ทนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้น นะฮะ ฝั่งที่ติดถนนทางหลวง หมายเลข 3079 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่ นะครับ อยู่ติดถนนเลย นะ และก็โซน ติดถนนคอนกรีตในซอยตรงนี้ครับ โครงการบ้านจัดสรรเขาซื้อไว้ เต็มหมดแล้วนะฮะ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่ดิน โซนนิคมอุตสาหกรรม 304 แปลงนี้นะครับ รวมกันแล้ว 6 ไร่ 2 งาน 36 ตารางวา ราคาไร่ละ 1 ล้าน ราคานี้รวมโอนรวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ลองแวะมาชมได้ นะหรือทักมาหาธาราสังหาปราจีนได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856 086 0183 ตัวนะครับ ต่อด้วย 56 หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0879839016 0879839016 หากฟังช่องทางการติดต่อไม่ทันนะฮะก็คลิกลงใต้คลิปวิดีโอนี้ ธารา นะครับมีเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ช่องทางการติดต่อ ไว้ให้กับทุกท่านนะครับ ได้ติดต่อ สื่อสารกันเข้ามา ได้ติดต่อสอบถาม กันเข้ามานะครับ แปลงนี้ ธาราสังหาปราจีนฝากถึงทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโออยู่หากท่านต้องการขาย ที่ดินบ้านนะครับ ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะครับ ธารายินดีที่จะ ประสานงานนะครับ รีวิว ช่วยท่านเป็นสื่อกลางในการทำการตลาดให้นะครับ ตรงนี้ ครับวันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ที่กดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้กับธาราอสังหาปราจีนนะครับ วันนี้นั้น ธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาล เงินไหลนองทองไหลมาทุกท่านนะครับ ประกอบกิจการอะไรประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้บรรลุเป้าหมายที่วางแผนไว้ ร่ำรวยกันทั่วหน้าธาราอสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
Invincible.
<laughs>